สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูมาช่วงทำกับข้าวให้ดูเช่นเคย จะมาทำแอ๊ปหมูจ้ะ แอ๊ปหมูนะคะ แอ๊ปหมูอันนี้มีหมูอยู่นะคะ ซื้อหมูเป็นหมูสับนะคะ หมูสามชั้นนะคะ หมูสับนะคะ ซื้อมาแบบสำเร็จรูปที่เขาบดมาแล้วนะคะ อ่านะคะ แล้วก็จะมีหมูสับ โอเค จะมาทำแอ๊ปหมูจ้ะ แอ๊ปหมูแล้วก็จะมีใบมะกรูดซอย โอเค ใบมะกรูดซอยนะคะ สูตรนี้เราจะไปอบจะไม่มีใบตองนะคะ ไม่มีใบตองเราก็ใช้กระดาษฟอยล์ เราก็ใช้ฟอยล์นะคะ เพราะว่าหาซื้อยากมากเลยนะคะ ถึงจะมีขายก็ก็มีราคาแพงมาก มีขายที่ร้านไทยก็มีอยู่ว่า ประมาณสักสองใบนะห่อได้สัก ห่อได้สักห่อหรือสองห่อประมาณนี้ห่อได้ประมาณสักสองห่อ ก็ประมาณสักห้าสิบบาทนะคะ มีอยู่สี่ใบนะคะ ก็จะใส่ลงไปในนี้ อ่า ใส่ลงไปในนี้นะคะ ใบมะกรูดซอย จากนั้นก็จะเป็น อ่า ต้นหอมผักชีซอย อ่า ต้นหอมซอย เราใส่ต้นหอมซอยนะคะ อันนี้เรียกว่าแอ๊ปหมูจ้า ไม่ใช่ห่อหมกนะคะ แอ๊ปหมู คล้ายๆห่อหมกนั่นแหละ เราหั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เราจะใส่ต้นหอมผักชี เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ ทำกินแล้วหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป โอเคใส่ไปในกะละมังนี้จ้ะ จากนั้นก็เป็นผักชีนะคะ ใครจะมีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวก็ได้นะคะ เราหั่นให้ละเอียดเลยจ้า ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในกะละมัง จากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องนะคะ เราจะมาปรุงเครื่อง เครื่องก็ไม่มีอะไรมากมาย ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดนะน้ำพริกแกงเผ็ดในนี้มีอยู่ครึ่งขีดนะคะ เพราะว่าทำไม่เยอะทำน้อย จากนั้นก็ใส่อ่า ขมิ้นผงใส่ขมิ้นผงใครมีขมิ้นขมิ้นสดก็ใส่ตำน้ำพริกแกงใส่ขมิ้นสดนะคะ เราไม่มีขมิ้นสดเราก็ใส่ขมิ้นแห้งจะได้นะคะเหมือนกันนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อน ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลสักหนึ่งช้อนชาใส่น้ำตาลสักหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยเข้าไป ประมาณสักสองช้อนชา ประมาณสักสองช้อนชานะคะสูตรนี้ไม่ใส่น้ำอ่าไม่ใส่อ่าน้ำปลานะคะสูตรนี้นะคะเรามีน้ำมันหอยแล้วใส่น้ำมันหอยก็ใช้ได้นะจ๊ะจากนั้นเราใส่ชูรสไปใส่ชูรสไปสักนิดนึงชูรสนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ไข่ไก่หนึ่งฟองไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองใส่ลงไป ตามด้วยแป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะใส่แป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดสักสองช้อนชา ช้อนเล็กๆช้อนไม่ใหญ่นะคะช้อนเล็กนิดเดียวนะคะ สองช้อนชาประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าเดี๋ยวเราขอใส่ถุงมือนะคะ ขอใส่ถุงมือขยำ ใส่ถุงมือโอเค ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หอมมากเลย สีสันสวยงาม นี่จ้ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามมากเลย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราเราใช้ฟอยล์เอาจะไปเอาอบ อบประมาณสัก ยี่สิบห้านาที อบหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาหรือสองร้อยองศาก็ได้ ไม่เป็นไรนะสองร้อยองศาก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาก็ได้จ้ะ อบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะยี่สิบห้านาทีนะคะประมาณนี้ จากนั้นเรามาใช้กระดาษฟอยล์นะคะในการห่อนะคะ ใช้กระดาษฟอยล์ เราก็เตรียมถาดสำหรับจะไปอบนะคะ เตรียมถาดไว้ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้เป็นกระดาษฟอยล์นะคะ เป็นฟอยล์เราจะใช้ฟอยล์ในการห่อ ห่อนี้ก็จะได้ห่อประมาณสักสี่ห่อได้ไหมสามห่อสี่ห่อ ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็ตักใส่เลยจ้า ตักใส่ในนี้นะคะห่อ ห่อเล็กหน่อยละกัน ห่อเล็กหน่อย ก็ไม่เล็กนะ อ่าทำให้ออกแบนๆสักหน่อยหนึ่ง จะได้สุกง่ายๆ ทำให้ออกแบนๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ห่อเลย ห่อลงไป ห่อธรรมดานี่แหละ ห่อแบบนี้นะคะ อ่าโอเคนะได้ละหนึ่งห่อ โอเคห่อเลยนะคะ คงจะได้สักสี่ห่อนี่แหละ จะได้สักสี่ห่อ ประมาณนี้นะคะ ทำให้ออกแบนๆสักหน่อยหนึ่งจะได้สุกทั่วถึง ประมาณนี้นะคะ ห่อเลย ถ้าใครมีใบตองก็ห่อใบตอง ห่อใบตองเนี่ยมันจะหอมกว่านะคะหอมใบตองนะคะ ตามบ้านนอกเราก็ห่อใบตองจ้า เราอยู่เมืองนอกเราไม่มีใบตองเราก็ใช้ฟอยล์ ใช้กระดาษฟอยล์ ถ้าใช้ใบตองแล้วมันจะหอมใบตอง ไม่ใช่อะไรหรอก มันจะหอมใบตอง ใบตองก็เอาไปย่างไฟง่ายๆใช้ใบตองก็เอาไปย่างไฟเอา ไม่มีเตาถ่าน ก็ใช้เตาอบนี่แหละ ทำได้เหมือนกัน ได้แล้วนะคะ ได้สัก เอาไปไปมามาได้ห้าห่อเอา ห่อไปห่อมาได้ห้าห่อ หมูไม่เยอะนะหมูนิดเดียวแต่ว่าเราผสมเครื่องเข้าไปแล้วมันได้เยอะ เนี่ยจะกินได้สักสองวันเนี่ย กินได้สองวันแหละ ทำกินคนเดียว ได้สักห้าห่อ ทำห่อเล็กหน่อยจะได้สุกง่ายๆ อบประมาณสักยี่สิบห้านาที หนึ่งร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยองศา โอเคอันสุดท้ายแล้ว ได้ห้าห่อจ้าได้ห้าห่อ โอเคนะคะ อาห่อสุดท้ายละ กะว่าจะทำสักสี่ห่อไปไปมามาได้ห้าห่อ กินไม่หมดก็เก็บไว้แช่ตู้เย็น โอเคจ้า ได้แล้ว โอเค โอเคมากโอเคมากได้แล้วจ้านี่จ้ะ ได้ห้าห่อไปไปมามาได้ห้าห่อเลย กะว่าจะเอาสักสี่ห่อ โอเคจะห้าห่อก็ห้าห่อนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าตู้อบจ้ะ เอาไปเข้าตู้อบนะคะ มาจ้าอบเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเปิดดูจ้า เปิดดูเลยนะคะ ว้าวหอมมากเลยจ้าหอมหอม หอมมากแล้วโอ้โหหอมสุดๆเลยเนี่ย ว้าวร้อนๆเลยเนี่ยควันห่วยๆมาจ้าจะมาชิมให้ดูนะคะ สุกแล้วนะคะหอมมากเลย ยังร้อนอยู่นะคะอ่าอ่าอ่า ร้อนร้อนร้อน มาจ้ามาชิมนะคะ อืม อร่อยแซ่บหลาย อร่อยแซ่บเวอร์เลยจ้าอร่อยมาก อร่อย อืม ใช้ได้ใช้ได้อืม อร่อย ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง สูตรนี้ไม่ผิดหวังจ้าไปเอาไปทำกินกันได้นะคะอร่อยมากเลยจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ